อ้าวบ่เก็บเดี๋ยวสิเก็บให้
เก็บเอาเก็บเอา
ได้เวลาโซ่เห็ดปวกแล้วครับ
มองเดียวสิได้เป็นกระตาเลยว่ะ
ถ้าแม่นจูบเบิดเนาะ
อืมแต่มันมันจูบมันบ่เท่าไหม
ครับสวัสดีครับเมื่อนี้พ่อกันออกมาย่ำคืนครับ เนี่ยพ้นกันยังนะไต่มองมองอยู่ข้างหลังเหมือนครับ กลับมาพอกันเมื่อนี้ได้พาพี่น้องมาไต่เห็ดครับ ไปย่างรุ่นให้กำลังใจน้ำกันครับ แต่ละกระตา ว่างไว้เถอะนี้ยา ได้กระตาแล้วครับไป
แต่สวัสดีจ้า สิพามาเก็บเห็ดเด่นเห็ด เห็ดละโงกเด่น ละโงกเขาก็เกิดนะ เป็นกำลังใจให้ในเด้อมือนี้
ใส่ออกมาได้ยังหรอป
ว่าสิได้บ่ หัวตะออกมาเนาะ กับเยนะ
แต่ออกมาครับ นี่ละไต่เจียน
อีกกันนะ นี่บ่
เด็กขาวๆนั่นดิ
ออกจากไข่แล้วอันนี้ ออกไงเนาะ ออกไหม
เห็ดละโงกขาว
อืมละโงกขาว หาไปอีกกัน สองไข่ เป็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวพ่วมเกิดครับ
อ๋อก็เกิด ก็ท่านได้หลายอยู่
นี่พ่นคือมันเติมหัวปีครับมื่อนี้
มันอยู่ได้เนาะ
มันแต่ออกมาเลยครับ
ตาดีเนาะ
เห็นยังก็พอทั้งนั้น สองดอกแรกครับ เห็ดผึ่งสาดครับ พอดีงามๆเลยดิ ขายาวดีครับ ใส่ตาได้เลยครับ
นี่ดิ
มันจะเกิดเนาะ
อันสามน้อยน้อย
ยังหน่อยๆอยู่
ยังน้อยอยู่อ่ะนะ
พกไว้
นี่เดี๋ยวอันหนึ่งเอาไหม ดอกพันใหญ่ดอกน้อยอยู่
พวกมัน เป็นไปเห็ดละโงกขาวอยู่บ่มันเห็ดละโงกเหลืองบ่
แมน บัวขาวอยู่
คืออยู่หรอครับมื้อนี้
เห็ดเพิ่งเขา โอ้ดอกนี้งามขนาดเลย เห็ดเพิ่งเขา ไม่ได้เดี๋ยวอีกพอแล้ว
โอ้อันนี้แฮงงาม
งามนี่กำลังปลอ อ่อเลย นี่เดี๋ยวต่อมาอีกนี่สาม
สามครับอยู่นี่
ดอกนี่บ่งามปานใด ไม่แน่จอหัว งามปานใด
รอบๆบ่มีอีกบ่
บ่เห็น
เพิ่นเห็นคือว่าเป็นจุ่มใช่
จังหวะ
เจ้าของก็เป็นจังซี่
พ่อพอ มีแต่สองกับสามเท่านั้น <laughs> ตู้เป็นเงาเป็นหวีแน่วะ นี่เท่านั้นล่ะ
ผมก็เห็นอยู่ครับอยู่พูนแจพุ่นอยู่พุ่นแจพุ่นพ่อสองดอกเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
ใส่ คุณบ่
แจพุ่นละว่างกับตาไว้แล้ว มีหอดแมงกินูนใหญ่ครับพุ่นนะ คือพ่อมาไต่ตั้งแต่ปีนั้นเนาะครับปีกายปีกายปีก่อนแมงกินูนใหญ่ปีนี้บ่ได้มาไต่เลย กำลังสิหมุนลงดินนี่นี่ เสละเฮ็ดไหม เสละครับอันผมเห็นไว้นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามียักดอกครับเพราะว่าอยู่ใต้ใบไม้แต่ว่าทรงคือเป็นแต่ลายดอกเลยครับ พี่น้องมาลุ้นครับ แวบใต้ใบไม้สี่ดอกครับ งามมีพอสี่ดอกพอ
งามบ่ งามเอาเลย โอ้ความงามอีหลี
เป็นจุ่มขึ้นอยู่ เสตาเลยเลยครับ ยังนั่น
เห็ดตะไคร้
โอ้เห็ดตะไคร้เหลือง
แมน
ดอกใหญ่เพิ่งเครื่องเลยครับ เติมกันอีกแล้ว อันนี้มาก้นโคกครับอันนี้ นี่ดิ เกิดน้ำเงามาก้นโคกครับ เสียบไปได้มากอันนี้ครับคล้ายๆหมักตั้งแรงครับ
มันสุกมันสุก
มันสุกยังเสียบนะ
เป็นมันบาน
กำลังสีแจ้งครับออกมาตีหากว่าแล้วครับ ฟ้าสลัวสลัวแล้วครับ ได้แล้วพ่อ
เฮ็ดเพิ่งเขา ปาดโทดอกหนางามแท้
อู้ไปพ่อสามคุณเว้ย
เอานะ
ทึ่งเขา
เพิ่งเขา
เป็นเขา
ทึ่งเขาทึ่งเขา
สอง
สอง ใส่ผู้ว่าพ่อสามนะไปเบิ่งดู
ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
ใส่ครับ
ดีแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ด้วยเนาะ
ใส่พ่อสามมีใส่
ดอกงามงาม
เอาดอกแคนดีแท้
ดอกงามงามเห็ดผึ่งเขา
ใส่อีกดอกหนึ่ง
ตามมาพี่ที่พ่อมาเก็บพี่
โอ้ยหันบ่
พักกระบานได้นี่เนาะ ดอกงามๆเนาะ ไม่ท่านดับไฟดอก
ข้างห้อง
มันไม่หุ่ง
แจ้งพอแห้งเหลือแต่ตะเวนสิขึ้น
นั่นนั่นนั่นทุ่งทุ่งอยู่นี่ นั่นนั่นทุ่งทุ่ง ดอกบักงามนี่
ปาดอันนี้ไหม ปาด
เก็บเอา
เก็บแม่ <laughs> ผู้เห็นก็เก็บแม่มึงเนี่ยครับเพิ่งเครื่องอยู่
เก็บเก็บเก็บ
อ้าวบ่เก็บเดี๋ยวสิเก็บให้ <laughs> ดูนะ
เก็บเอาเก็บเอา
ดูนะอาปาตีนเอาเนี่ยซะนะ
เห็นไหม
แต่ก็เลี้ยว
ดอกใหญ่ขนาดเนาะ
อ่ะเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมันเสร็จละเฮ็ดอีพ่อนี่อ่ะ
นี่ดอกนึง
ไหน
นี่ดิ กลางวัน
เจ้าตาดีเจ้าหาเด้อ ก็จะเป็นคนเก็บ
เด้เฮ็ดนี่เลยครับ อันนี้เฮ็ดอีพ่อสองดอกนี่เฮ็ดไปเฮ็ดมันนี่นี่ <laughs> ดอกใหญ่
ไหน <laughs> ได้หลายเลยเด้อผม
สองสามดอกก็ได้หลายแล้ว
สองตา <laughs> มันบานเลยเนาะ ไปเบิ่งน้ำตาเปียกถึงเขาไง
มีบ่ครับแกนี่มีบ่ สิส่งคือบ่ล่ะครับไป ไปเอา ใส่
เห็นบ่
เห็ดละโงกเหลือง นี่เด้ ยางมาโดนเติบครับ
อืม ว่าในเกิดหลายเนาะ
บ้านเกิดเป็นหมู่เนาะ
สองดอก
อ่าสองดอกเกา
เก็บหน่อยไปหาหลายเก็บหลายไปหาหน่อย
นี่แหละเป็นคนไปหาก่อนแหละครับ
นู่นบ้านหันเจ้าวังมันออกหลายๆเห็นกับพ่อใหญ่ คู่คงนง
ผมก็เห็นคือกันครับเรื่องเหลืองหางแมนเฮลโงกครับ เห็ดเผึ่งเหลืองครับ ขมเสียบเลยครับนี่ หางบ่หางบ่ถึงกับเห็ดเผึ่งขมครับ เอาไปแกงครับมื้อนี้เอาไปแกง ดี ดอกงามอยู่เลยครับ ย่างหาอีกครับ
นี่นี่
พอแล้วบ่พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs>
นี่ไฟมาทางนี้
จัดการได้ไหม
มันมันมัน
เก็บลงมาสิเด้อ นี่จุ่มเก็บมาทุกที่บ่
ใส่ใส่ใส่
นี่นั่นจุ่มเอาไหม
เดี๋ยวเบิ่งอีแม่เก็บจูมีก่อนคือไงแท้อันนี้ อ๋อ
ดอกดอกใหญ่ดีเนาะ
นั่นหัวไม้จิก
ใส่ จักจูมพออยู่หั่น
อยู่ในจุ่มหนึ่งหันสอง
บ่
ดีไม่อุ้มดีเลย
ลีไตอุ้มเลยบ่
นี่เส้นหัวแตก
โอ้ยเด้ไข่ก็มีพอ
เออใครก็มีน้ำตัวนั้น
นี่ ย่างมาโดนเติบอีกคือกันครับอันนี้
นี่นะก็เอาอย่างนี้
ใส่ รุ่นสดๆครับวันนี้
หา หา
เป็นหยังบ่ครับ ตั้งแต่เพิ่นก็บ่เห็นได้สองเท่านี่
ตาบ่ดีเนาะ
ตั้งแต่ย่างน้ำปนยังเห็นก็มี แกนี่มีบ่ครับ
เห็ดปวกแถวนี้
ใส่
เห็ดปวก
<laughs> บานแล้วบ่ เอาบ่ทันได้บานคักปานใดตัวนี้
โอ้
รัฐบาลมื้อเช้านี่ล่ะอันนี้มันหยังนี่
โอ้
พุ่นครับแม่นเด้นั่นทางพุ่นก็แม่น
แมนแมนน้ำมดเสีย
เก็บเอาไหมตา
พุ่นก็แม่นพ่อ
โอ้
เอาเบิ่งอันนี้พ่อ
นี่หยัง
เจ้ามาเก็บเอานี่ดู
ใส่
เทิงอยู่ขาวๆเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
โอ้
อ่ะกระตา
อันนี้ละแมน
สามสี่ดอกครับ
โอ้ สี่อันตัวนี้
นี่หยัง
จากบ้านในจังหน่อย
นี่หยัง
งูขาว
โอ้ ว่านนี่พอดีจุ่ม มันนี่จากบ้าน
เด้อฝนเอ้ยเขาก็เห็นเห็ดปวก
ฮันดิเกียร์นั่นพ่อ
โอ้ย เฮ็ดเพิง เพิงขมมัน
เพิ่งยังไงเพิ่งคมบ่
เพิงขมบ่เอา โอ้
<laughs>
พ่อจนแก่เขาแห้ง
กลับไปเบิ่งเห็ดปวกแล้วไงพ่นครับ เอาพ่อเห็ดเพิ่งยังไงพ่อ มาเบิ่งอันนี้ แม่นน่ากินบ่พ่ออันนี้
เฮ็ดเพิงขม
โอ้เห็ดเพิ่งขม
เพิงขมเก่าล่ะ นี่ใครเห็นละโงกนี่นี่เขาแถวกันอยู่เพีย
ฮะ ใส่ ว้าวเสละ
เฮ็ดปวกใครเห็นละโงกอยู่นี่
ว้าว
เบิ่งดู
เฮ้ยพ่อ ต่อแถวกันเลยบ่
แมนต่อลง
ใส่ใบตองบ่มีบ่
บ่มี โอน
โอ้ยอันมาเต่ามาเต่า
เลือกได้บ่เอา <laughs> เห็ดปวกเนาะ ว้าวต่อแถวกันครับ
อืม
คือแล้วคือแล้ว
เห็นเขา เขาก็บ่เห็น เป็นละโงกบ่ตา
เห็ดปวกเฒ่าอันนี้
แมน เฮ็ดปวกบ่ อืมเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวก
บ่เฒ่าปานใดเดะนี่แม่
แต่ว่าเฒ่าคนใดแหละมันหักล่างยากอยู่ นี่ดินี่นะว่างนะหัวแหลมนี่
อืมเออนี่นี่บ่ทันเฒ่าปานใด
อืมมันเฒ่าคนใดอยู่
บานเศร้านี่ต้น
เดี๋ยวพ่อพอดีเป็นน้ำมันเนาะ
แม่น แม่นแต่หมดในหัวบ้านเลยนี่
ใช่พ่อ
อืม
ไปเบิ่งเห็ดปวกเฒ่าครับ
พวกเขา
อืมเฒ่าแล้ว
นะบ่มี
พวกเขา
มีดอกมัน สบาย
บ่คือเห็นละโงกเฒ่าเลยเนาะ
อืมอืม ล่างเนาะ
อ่าในเราวู้พี่อันนี้กระปวกเฒ่าพ่อโอ้แม่นโอ้ยังนุ่มอยู่พ่อ ยังนุ่มอยู่ยังนุ่มอยู่
แม่นมัดนะหมดแม่นมัดแม่นมัด ก็สิแล้วพ่อย่างพ่อตา
ปาดครับโอ้อันนี้ยังนุ่มพ่อ
เออนุ่มนุ่มนุ่มแมนอยู่นุ่ม
ปาดนี่ดินี่ดิ นี่ดิครับ
เป็นว่าปลาของอีเด้อ
ที่แดงอยู่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเคี่ยวอันเคี่ยวเคี่ยวพื้นที่ก่อนครับเฮ็ดเป็นแปลงก่อน ได้เวลาโซ่เห็ดปวกแล้วครับ นี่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 
ก็เห็นนี่ล่ะ
หัวก็เห็นเลยนะครับ ปีนี้ป้าดตรงนี้นี่ แม่นเบิดเลยครับกำลังงามอยู่ อันนี้งามครับ อันนี้แห้งงาม อันนี้แห้งงามครับนี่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  กำลังขึ้นเลยครับ
อู้อันนี้ก็คือกัน
ใช่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างดูขึ้นก่อน กำลังงามบ่แม่
ว่าจะจูมคือกัน
ใส่ โอ้ปลาใหญ่เลยครับปลานี่ <laughs> คอยยางนะแม่ <laughs> บอกจะคล้องพร้อมแล้ว
บ่เห็นดอกว่า
ใช่
น้ำ
โอ้อันนี้ก็พ่อเอาอยู่
อืม พ่อเฒ่าคนไร
มาหา
ตาบานเศร้านี่
หาดอนโอ้สวนดอนนี้ <laughs> โอ้ครับพอแล้วพอแล้วปีนี้ เบิ่งแนวเนี่ยเดี๋ยวเก็บเอากันครับ เอาว่าเก็บเอาเก็บเอา
มาเก็บอยู่น้ำพุนี่แต่แซ่บอยู่ดอกเห็ดปวกเนาะ
อีแม่เหยียบก็มี <laughs> จะเกือบบูดพุ่น
เนาะ
ดีใจแล้วครับ ได้ให้พี่น้องเบิ้งมือนี่ โอ้ย่างไป มาลอยมาลอยย่างไปตอนแรกเนาะแม่
เออ เขาก็เห็นนี่แหละเห็ดปวกมึงแน่อ่อนซ่อนบ่
จะสวน คืออยู่ได้ยังสุเพิ่นเบิ้งเนาะเดี๋ยว
เห็นแต่อันเพิ่นได้เห็ดปวก เห็นแต่เพิ่นได้ก็เลย มาหาคือเพิ่น มันออกอยู่ผู้เนาะเห็ดปวกเนาะ ออกอยู่โคกอันนี้ นี่
เคยเบิ่งแต่คลิปเพิ่นเก็บเห็ดปวกครับ <laughs> เอ้ยหมานแล้วมื้อนี้ รอดแล้วรอดแล้ว แม่เพิ่นด่ากับมาเด้อครับตัว โทษกันแล้วล่ะโอ้ขอหยาดเด้อปลานี่อ่ะจังเราตีแล้วเนาะ ตรงนี้ซะก่อน บ่เอาเนาะอันนี้
มองเดียวสิได้เป็นกระตาเลยว่ะ
ถ้าแม่นจูบเบิดเนาะ
อืมแต่มันมันจูบมันบ่เท่าไหม ได้เป็นกระตาเลยว่ะ
นี่แม่อันนี้แม่อันงามๆ
ดอกใหญ่ได้เหรอเนาะ ดอกใหญ่ได้เห็ดปวกไหม ตั้งแต่จุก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 นะเห็ดปวก
ใช่ไหม เนียนปะเดียวเนี่ย
เห็ดปวก
อ่ะเราตีนทารถสั่นเดี๋ยวสิโจกให้ <laughs> ไอ้พวกเราตีนทาครับเอาอยู่บ่อดอกบานนี่เอารถเนาะ
โอ้ยเอาโลด
อ่ะเราตีนทาเด้อ เห็นอีกบ่พ่อ
พ่อใหญ่น่ะ
ฮะ จูมบ่ บ่ปานใดเอ็ดบ่
พ่อใหญ่น่ะเป็นผู้หาเฮาเป็นผู้ถ่ายเก็บ <laughs>
แม่ครับตะแกรงเสียบเลย หวานจ่วยนะ
ดอกใหญ่ๆหนาๆเนาะ ตอกมันมันมัน งามคักเนาะซ้ำนี่เนาะ
ดีแล้วมาพอพอดีงาม ทำนี่นะครับ
ห้ามือเปื่อยเบิดบ่
โอ้มามือนี่ เอาบ่ได้ ว่าแต่เห็นนี่แหละปีนี้หลายๆ ตอนรอบก่อนเห็ดปวกใหญ่เนาะทำบ่หมูใหญ่ปานนี้ครับนี่
อันนี้ออกโอ้ยค่ะมันมันบ่อันบานก่อนเนาะ แต่เหลียตาเฮา
อืม
ปวกจังไดกระดอกกระเดีย
อันนี้ถือช่วงกันโอ้ถือถือม้วนจูมได้นี่ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราตีน้ำ
ที่โป่งสิเป็นแต่กินอยู่ดอก
ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ อีแม่เราตีนนะจันจะสิไปหาอีกท่า
อืมไปรถ
ครับ
แม่สิเล่าเอาดอกอันน่ะ อืมได้หลายเลยเด้อ
โอ้
ก็เฮ็ดปวก
ใส่นัวเนี่ยนาวาอันมูนไหม <laughs> ขอบคุณตอนนี้ครับ <laughs> ที่ยังจงไว้ให้ดอกจุ่มใช่ละเนี่ยนะไว้ใส่ต้องต้องมีอีกแล้วครับน้องมูนี่แมนเบิดครับเป็นปลาเลย ครับ
เอาขึ้นเอาปาด
ย่างก็เส้น
เบิงเบิงเห็ดแล้วได้หลายแล้วเดี๋ยวสิทาเบิ่งพาเบิงคลิปหน้าครับ
ตีนมาพร้อมแน่ ปาดตีนมานำเด้อ
คลิปนี้มันสิยาวโพดละ เพิ่นหาทางหลังกับแมนครับปลาใหญ่แห้งเดี๋ยวจะพาหาคลิปหน้าครับคลิปนี้กะ เดี๋ยวฝากไว้สักนี้สักก่อนครับ มากับกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้นำกดติดตามไปพร้อม ติดตามจะให้เบิ่งคลิปหน้าครับ
เพิ่นคือบ่เก็บขนมมันเดี๋ยวคน
<laughs> จะสิเบิ่งคลิปหน้าครับ แจ็คเราเกิดยางกลมนี่แหละบางยาน
ก็คือก้มงำกับแงบๆอยู่นี่อยู่นี่ล่ะ
ไป
เก็บโหลดถ้ากันเก็บโหลดใส่ตาเกี่ยวกันกับบักแรงปาดตีน
ถ้าเบิ่งคลิปหน้าได้ครับ